สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะ เพื่อนๆ พายุเข้านะคะ มาโอนรถนะคะเพื่อนๆ มาโอนมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนๆ เนาะ ขากลับนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ตื่นเลยนะคะ ฝนตกนะคะ ตกมากเลยนะคะ มองไม่เห็นถนนเลยนะคะเพื่อนๆ มืดตึ๊ดตื้อเลยนะคะ สุดๆ เลยค่ะ นี่นะคะ ตกครั้งแรกที่เจ้นงเห็นนะเพื่อนๆ เนาะ ตั้งแต่มาจากเมืองนอกนะคะ จะ 2-3 เดือน 4 เดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะเห็นฝนตกมากขนาดนี้นะคะ ตกมองไม่เห็นทางเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นทางเลยอะนะน้องพลอยเนาะ
จ้ะ
โอ้โห ค่ะเพื่อนๆ ตามต่อค่ะ เป็นตาย้านบ่เพื่อนๆ น่ากลัวไหมคะ ร่วมลุ้นเดินทางไปกับเจ้นงค์เพื่อนๆ เด้อ ฝนทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าอยู่ข้างหน้ามีรถใหญ่ให้ตามอยู่นะเพื่อนๆ เนาะ ค่อยๆ ไปนะคะ ค่ะ ตามติดนะคะเพื่อนๆ ว่าเจ้นงสิฮอดบ้านจักโมงเนาะเพื่อนๆ เนาะ แรงนะคะ ดูรถข้างนอกเอานะคะเพื่อนๆ น่าจะเลี้ยวซ้ายนี่ใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านหนองตาดเนาะเพื่อนๆ เนาะ เจ้นงมาเส้นทางลัดนะคะ ถนนหลักไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เขากำลังทำถนนนะเพื่อนๆ เนาะ นี่ไงเขาจะเขียนบอกไปอำเภอคูเมืองนะคะ บ้านหัวฝายเนาะ บ้านนาฝาย ค่ะ แต่จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนาะ เลยนี่ก็ได้เนาะ ตามต่อเด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ เขากำลังจะเลี้ยวเนาะ เพื่อนๆ เบิ่งซอยกันเนี่ยจ้า เป็นตาย้านบ่เพื่อนๆ คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ วิ่งตามตูดรถคันใหญ่อย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ เป็นตาเลิศโตนเจ้นงบ่ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ฝนจะตกค่ำนะคะ เปียกหมดเลยนะคะ น่ากลัวมาก มืดไปหมดเลยนะคะ ฟ้ากับพ่อฟ้า โอ้ย ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อเพื่อนๆ เบิ่ง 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 เบิ่งซอยกันนะคะ น่ากลัวมากมายเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้พี่นี่จะต้องสบายแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจ้นงค์แหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ